แล้วก็ปิดท้ายด้วย ตันตันกับวังหลังลุ้นแชมป์โอ้โหกลายเป็นวังหลังลุ้นแชมป์เหรอนี่ ก็ต้องดูทีมใหญ่ยาวสองนะครับว่า จะลุ้นได้หรือเปล่าวังหลังได้7 แต้มแล้วตอนนี้ ใช่ครับ ไอ้นี่สตาร์เดย์ได้6ครับ ได้7แต้มครับใช่ อีกคนหนึ่ง พร้อม เริ่ม เพื่อนใบแดงก็ไม่ยอมให้ใหญ่ยาวเป็นแชมป์ง่ายๆหรอกเกมนี้ บี้โอ้โห จับก็ไม่รอใครแล้วครับจับก็น่าจะไม่มีโอกาสแล้ว พี่ออสเปิดสวยด้วย ไม่ได้ซีเลยพี่ออสบอก <laughs> ลงลงไหม ลงลงไหม โดนกดดันอยู่เต็มก็ออกตัดบอลดีตลอด แหมตันตันกับล็อกครับลองครับ เพื่อนใบแดงก็ไม่ยอมเสียคะแนนใน second leg เลยนะทุกคะแนนมีค่าหมดนะครับ ทุกคะแนนลูกประตูได้เสียมีผลหมดเลย เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะไปขอสปอนเซอร์เสื้อกีฬาไม่รู้ได้แบบไม่รู้เจอเจ้าของแบบ เอาจับไม่ดีแล้ว บอลกลับมาที่เพื่อนใบแดง สวยงามพี่ออสคนเดียว จ่ายให้พี่ซีได้ไหมจะยิงง่ายๆโอ้โหขอเกิดหน่อยครับพี่ออสบอก หัวหน้าทีม โยนข้ามมาจับไม่ดีครับ มันอยู่ที่ยาวๆยิงโด่งข้ามคาน เพื่อนใบแดงครับไปที่พี่ซี่ กลับมาพิวิทย์ โดนตัดมา ลองครับลองครับไม่ฟาวนะไม่ฟาวไม่ฟาวโอเคคนละครึ่งครับ เล่นบอลเร็วออกให้พี่ออสไม่ถึงครับ บอลอยู่ที่ยาวๆ ได้ครับผม โอ้ นี่ อยู่บอลกันต่อครับพี่วิทย์ เพื่อนใบแดง ตัดบอลมาทางขวา ตรงกลาง ซ้ายพี่ซียังไงดีพี่ซีจะดับฝันทีมยาวๆหรือเปล่า ขวาที่พี่วิทย์ครับ ยกเข้ามาพี่ออสพี่ออสพักบกกระดกข้ามมาอ้าว มาไปแล้ว พี่เอ็มเสียดายฮะ
เอ็มไปอยู่ฝั่งซ้ายไปเอ็มไปอยู่ฝั่งซ้ายไป
แจ๊บลองหน่อยครับลองด้วย นะครับบอลอยู่ที่เพื่อนใบแดง ยาวยกมาด้านซ้ายสวยเกือบถึงเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับหนู โอ้โห ออก กินเยอะๆไม่มีแรงนะครับหมอพีท ให้ตัวใหญ่หน่อย โอ้เรียบร้อยเอาแล้วดราม่าแล้วโอ้1-0ครับเพื่อนใบแดง ใช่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  ลองครับลองกันนะลองกันนะ ขึ้นไปหลังครับตั้งไป ยังอยู่ครับยาวได้บอล ลงโอ้โหกันได้ดี เคลียร์ให้พี่เอ็มเคลียร์ออกมาเลย ดันได้ครับยาวๆโล่งๆลูกนี้ได้ไหมลูกนี้กระโดดไม่ทันพี่เอ็ม ยิงไม่ได้อีกโอ้ โห แค่เสมอก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะ ไม่ฟาวครับไม่ฟาวกัน ทางซ้ายแล้วทางซ้ายแล้วจ่ายเพื่อนข้างหน้าสวยลูกนี้ โอ้โหแล้วตีโอ้โหตัดหลัง โดนโต้กลับโดนโต้กลับพี่ซีได้บอล โอกาสจะมีอย่างนี้ก็ ดังโดนตัดไปใจตัว อ้าวโดนใส่กองไหมลองครับลองกันกระดกข้ามมาให้ปัดแจ๊บปัดแจ๊บลงโอ้ยจะตามน้ำเลย แหม ยิงถูกที่ถูกเวลาตลอด ยังมีเวลาเยอะครับ ลา เอามาแค่ต่อกันไม่ได้พี่ซี ไปทางพี่นัทติดบล็อกโอ้โหเกือบเข้าหยุด ออกบอลเร็วให้ด้านหน้าโอ้โหบอลมันกระดกข้ามหัวไปหน่อยปล่อยบอลให้เล่นโกครับปล่อยโกเล่น บุกด้านซ้ายพี่เอ็ม พี่แอดมา ถึงหมดมาลูกนี้โอ้โหสองคน โอ้ นิดเดียว ซ้ายมาจะโดนอีกหรือเปล่าจะโดนอีกไหมโลโก้ โอ้ เสียของพี่เอ็มไม่เดียวเลยนะมาตัดออกสวยโอ้โห ไม่มีพี่เอ็มนี่น่าจะไม่รอด ยกมาให้พี่ซี บอลลงไม่ดีครับแป๊บเดียวออกมาได้ครับลูกนี้ปล่อยบอลให้เพื่อนเล่นได้ต่อเนื่องต้องกลับลูกแรกมาก่อนลูกแรกกลับมาก่อนเร็วๆ เกี่ยวข้าง พยายามทุ่มครับให้เพื่อนด้านซ้าย อ้าวไม่รู้เหมือนกันนะครับกลางกันแล้ว โอ้โหพี่ซี ตัดสินใจช้านิดเดียว เอายังได้อยู่เอาโถ เมื่อกี้นี้ เพื่อน วิ่งซ้ายวิ่งขวาหลุดกับดักล้ำหน้าไปแล้วด้วย เปิดเลยโอ้โหยาวไปไหมพี่แชมป์โอ้โหพี่แชมป์จะขอโมงเสยหน่อย โยนเข้ามายังไม่ได้ครับยาวๆยังบอลอยู่ที่พี่ซีพี่ซียกให้ป๋าแจ๊บป๋าแจ๊บเอาบอลลงได้ไหม ยังอยู่ไม่ออกออกแล้วลูกทุ่มของ เพื่อนใบแดง ได้ฟาวครับได้ฟาวก่อน ไปทุ่มครับยาวๆ ยังไม่ออกครับยังไม่ออกยังไม่ออกได้อยู่ครับยาวๆบุกต่อ อู้ไม่เห็นข้างหน้าแล้วเกือบไปแล้วได้อยู่ครับจากเพื่อนใบแดง เกือบนิดเดียว พี่เอ็มลงเสยโอ้ เสาแรกเลยโอ้โหยังไม่มีประตูของพี่เอ็มนะวันนี้ พี่แชมป์ได้บอลจับได้ เล่นได้ต่อพี่แชมป์ได้บอลลากเองตรงกลางจะแหวกไปเองไม่ได้ครับโดนตัดมาพี่เอ็มเอาโดนแย่งมายาวๆแต่บอลยาวไปหน่อยลองขา ครับลองขาไปครับลูกนี้ พี่เอ็มยังเซฟได้อยู่โอ้โห ความเหนียวของพี่เอ็ม แหม พี่ออสต้องดึงกลับเข้าทีมแล้วพี่เอ็มเนี่ยนะไม่มีสโมสรด้วย บอกเลย ถามยัง ดูต่อครับ4-2โอ้โห ไม่มีใครเห็นเดิน เพื่อนใบแดงมาน้อยเลยนะครับเกมลุก บุกต่อยาวๆเบิ้ลตรงกลางไม่ได้ครับพี่แนทตัดบอลได้เอายังได้อยู่พี่ซีลูกที่2ไหม เรียบร้อยโอ้จะได้ลุ้นแชมป์ไหมเนี่ย นาทีสุดท้ายไม่น่าทันแล้วมั้งเนี่ย โอ้ แต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าเกมสุดท้ายมีผลแพ้ชนะก็ต้องดูที่ ออกที่ใครครับ ต้องไปลุ้นประตูได้เสีย ให้น้อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ยาวๆบวก6ลูกเลยนะ ตอนนี้เหลืออยู่4แล้วนะ ช่วยเรียวไทม์ตอนนี้ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับยาวๆ ใช่ลองครับลองกัน <laughs> มาเก่ง2เกมสุดท้ายทำไมเนี่ยโอ้โห เปิดเตะมุมกลายเป็นสลับกันพี่เอ็มมาเปิดเตะมุมซะแล้ว พี่ซี พี่วิทย์ ใช่ ลูกนี้ยังไงดีพี่วิทย์ ลูกท้ายครับลูกสุดท้าย ลูกท้ายครับห้ามเตะออกนะครับห้ามเตะออก กระโดดข้ามมา อย่าบุกต่อพี่แชมป์ ปล่อยให้เพื่อนเล่นโอ้โหเพื่อนวิ่งไม่ถึงโอ้โหเล่นเร็วทันทีเพื่อนใบแดง ลูกท้ายนะลูกสุดท้าย อย่างนี้พี่วิทย์เปิดให้พี่โอ้ไม่ได้ครับโดนพี่แชมป์โล่งๆยังพี่เอ็มอยู่อีกโอ้โห ตัวโกพี่เอ็มนี่สุดยอดจริงยังได้อยู่ครับไม่ฟาวไม่ฟาวเล่นได้เล่นได้พี่แชมป์จะไขว้ให้เพื่อนยิงติดบล็อกอีก บุกต่อบุกต่อบุกต่อ ติดบล็อกอีก ใหญ่ยาว จะได้สักลูกไหม พี่แชมป์เอาหน่อยเอ้ย เตะมุมเตะมุมเตะมุม กระโดดข้ามไปเร็วไปเร็ว ไปฟาวครับไปฟาวครับไปฟาวไปครับที่แจ๊บเร็วแจ๊บเร็วยิงเลย ช้าเหลือเกิน โอเค โอเคครับโอเคคู่ท้ายลงนะครับตังตังกับวังหลังลงเลย
โชคดีโชคดี <laughs> ได้ลุ้นได้ลุ้น โชคดีแชมป์